หลายคนแล้วบัดนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
หัวหน้าหมู่บัดนี้
ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว และผู้อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไทครัว พาเลาะครับ ก่อนอื่นก็ขอกำลังแรงใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่ง วิวครับวิวภูเขา หลังฝนตก โอ้ฝนตกลงมาแห้งครับพี่งาน พูดอะฟ้ายังห้องมือๆอยู่เลย โอ้ ภูเขาควายเหรอครับเนี่ยภูเขาควาย นะครับ น้ำโขงขึ้นหลายครับมัน ป่าบ่ถึกมองบ่มีคนไหลฮอดมองครับ มีแต่คนมาตกเบ็ด ช่วงนี้ครับ ซ่อมเหือกันแล้วครับซ่อมเหือยาว จักหน่อยเพิ่นก็มาลงมา ซ่อมเหือล่ะนักฝีพายเขาเจ้า เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ ภูเขาก็ผู้ใดครับนี่กวางงึ้งๆเข้าไปผู้ใดนี่ โอ้ย่างเข้าไกลเติบเด้อครับนี่ เป็นบ่อนอยู่ของพวก ลาวสูงเนาะครับเนาะคือว่าพวกแมวนั่นแหละลาวสูง เขาเจ้าก็ลงมาพี่เด้ครับเรียนหนังสืออยู่ โรงเรียนปากซันพี่เด้ครับ เจ้ามีเงินมีทองเขาเจ้า ส่วนมากเขาเจ้าสิ ขับรถวีโก้โฟร์วินผู้เด้ส่วนมาก มันจังสิขับเคลื่อนสี่ล้อผู้เด้ครับ โอ้ยตั้งแต่คราวตะกี้ก็พู้นแหล้วเขาเจ้า สูบฝิ่นสูบหยังบ่มีเงินมีทองแหล้วครับเขาเจ้า ข้ามมาแต่กี้โอ้เป็นแถวครับแต่ว่าพวกแมวนี่ เพิ่นข้ามมานี่ ช่วงปี ช่วงปี ตอนนั้นกำลังเป็นวาวอยู่ครับเขาเจ้า พวกแมวข้ามมาพวกช่วง ปีลาวแตกนะครับแกวมายึด ข้ามมากับมาฮอดประเทศไทย โอ้เขาเจ้าหลักเด้อครับเขาเจ้าเงินหัวหนามเงินห้างนี่เขาเจ้าสิมัดใส่กกขาพี่ได้ไว้พวกผู้หญิงพวกนี่คันเฮาถามนี่เอามามาเฮือนผู้ใหญ่บ้านเนาะครับพามาเฮือนผู้ใหญ่บ้านเฮาถามมีเงินบ่ค่ารถสิเข้าไปอำเภอเนี่ยซั่นบ่มีแล้วซั่นเด้บาดเฮาเว้าความจริงว่าคันบ่มีก็บ่ได้ไปแล้วซั่นจะค่อยโซเลกันเด้นะครับมาหลายๆคนหั่นพี่มัดไว้อยู่กกขาพี่ใส่อั่นเฮ็ดถุงผ้ามัดไว้เฮามาไปหาผู้ใหญ่บ้านเฮาก็เอาส่งต่อทางอำเภอเนาะครับเนาะอำเภอก็ส่งต่อผู้เหลือครับจังหวัดเมื่อกี้มีศูนย์อยู่จังหวัดหนองคายนะครับศูนย์ศูนย์ลาวอพยพบ้านนี้ก็ไฟไหม้ครับปีนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปอยู่นครพนมเกิดไฟไหม้เขาเจ้าไล่ที่บ่จักละอันนี้ผมก็บ่บ่รู้จักนำเขาเจ้านะครับเนาะไฟไหม้ศูนย์อยู่หนองคายโอ้แต่กี้ไปง่ายครับนี่พวกลาวเขาเจ้าแตกมานี่พวกลาวพวกแมวนี่มาฮอดประเทศไทยประเทศไทยก็ส่งไปประเทศที่สามเลยเด้ครับพู้นละสหรัฐอังกฤษไปพู้นละแต่ว่าช่วงหลังๆมาต่อมาเขาเจ้าให้สอบไปไปยากเลยครับบัดนี้ผู้ใดบางเทื่อข้ามมาหลายก็ประเทศไทยก็ผลักดันผลักดันกลับคืนครับปีนั้นก็นี่แหละครับมาส่งโอ้ผมก็ส่งอยู่ท่าวัดอันแต่กี้มันเป็นปราสาทเนาะครับโอ้ไหลเลาะหางดอนพุ่นน่ะส่งเขาเจ้าข้ามโอ้ผู้สาวแมวงามๆเป็น <laughs> ข้าวแต่กี้ส่งเป็นแถวเลยนะครับเขาเจ้าผู้หนึ่งข้ามไปฮอดผู้เลยดึงกันเอาผู้แล้วนิสัยแมวอย่างหนึ่งบ่บ่เงียบครับนิสัยแมวนี่โอ้ยฟ้าฮ้องอีกละโอ้ยมืดมาแล้วพุ่นเมื่อคนลาวบ่ไหล แต่ว่าพวกแมวข้ามมานี่เพิ่นอยู่เทิงภูนี่แหละครับเพิ่นก็มีคนไปตั๋วตั๋วมาว่า
สรุปไหลบ่กินน้ำขึ้นบ่วัน
ก็มีอั่นคนไปตั๋วเขาเจ้าแหล้วครับว่าข้ามมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมีได้เงินได้ทองดีเพิ่นว่าก็พากันมาเพิ่นก็สิมีอั่นมีล่ามคนหนึ่งแหละครับคืออั่นคือล่ามบ้านเรานี่แหละสิมีคนหนึ่งที่เว้าภาษาลาวได้ล่ะไปสื่อสารกับไทเรารู้เรื่องหั้นนะนั่นล่ะครับข้ามอยู่หัวดอนเอ่ออยู่หางดอนพู้นล่ะครับปีนั้นเพิ่นทางรัฐบาลไทยเพิ่นผลักดันกลับคืนประมาณร้อยคนนี่แหละครับปีนั้นส่งข้ามโอ้แต่แต่กี้ข้ามข้ามมาแล้วเพิ่นมีศูนย์ไปอยู่ศูนย์แล้วก็เพิ่นส่งประเทศที่สามโลดเด้ครับง่ายคนไทยก็ลางคนก็ถิ้มสัญชาติไทยไปเอาผัวอั่นเมียเอาผัวนี่ก็ไปอยู่นำนำกันอยู่สหรัฐก็มีเงินมีทองหลายแล้วเดะครับเดี๋ยวนี้บ่ได้มาบ้านเลยเป็นคนเถื่อนเลยนะก็โอนเป็นสัญชาติลาวเป็นพวกแมวไปจั่งซี้นะครับมีหลายมีหลายโอ้น้ำโอ้ขึ้นหลายครับเดี๋ยวนี้ฝนก็ตกหากะเซาเดะครับนี่มืดมาอีกแล้วเขียวเหย้าๆโอ้ยอันนี้อยู่ที่ท่าวัดบ้านไคศรีนะครับท่าวัดไคศรีตำบลไคศรีอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับท่าต้นสำสาใหญ่นะครับฟ้าลงฟ้าลงงวดนั้นเพิ่นเลยไทบ้านเลยออกเงินกันมาซื้อเสาเฮ็ดสายล่อฟ้าครับนี่โอ้ต้นสำสาคู่บ้านคู่เมืองเด้อครับนี่เด้อเกิดมาผมก็เห็นเลยน่าจะร้อยกว่าปีแล้วครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเอาลงคันยามฟ้าลงมันก็สิบ่ลงอั่นนำสายมาลงรากบ่ครับคือฝังนำรากฝังใต้รากรากมันแท้มันสิบ่ตายบ่น้อผมว่า โอ้ใหญ่ครับแต่กี้โอ้เพิ่นมาเขาเจ้ามาถามซื้อแสนปลายเด้ครับนี่ต้นนี้ไทบ้านบ่ยอมขายครับ มันเป็นต้นไม้คู่บ้านคู่เมือง
แต่มื่นเด้อปูเอ้ยค่อยๆย่างเด้อ แต่มื่นแท้
เนาะสำหรับคลิปนี้พามาเบิ่งส่ำนี้แหละครับ เบิ่งบรรยากาศงามๆภูเขาเขียวๆยามฝนตกเช้าใหม่ๆนี่แหละครับ ประเมฆตั้งก้อนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ